เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวปุญญนุช อุตตมมุนี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนบ้านเกาะข้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 บริบทของโรงเรียนบ้านเกาะข้าง โรงเรียนบ้านเกาะข้างตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลสำนักแต้ว อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 398 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 24 คน บริหารงานโดยนายอารมณ์จันทคาม ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะข้าง ข้าพเจ้านางสาวปุญญนุช อุตตมมุนี รับราชการมาแล้วรวมระยะเวลา 11 ปี ปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ซึ่งจากประสบการณ์ที่ข้าพเจ้าได้สอนในรายวิชาภาษาไทยที่โรงเรียนบ้านเกาะข้างมาเป็นระยะเวลา 6 ปี รวมถึงจากกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียนนั้นทำให้ข้าพเจ้าได้ค้นพบสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในครั้งนี้ เนื่องจากโรงเรียนบ้านเกาะข้างตั้งอยู่ติดชายแดนไทยมาเลเซีย และนักเรียนส่วนใหญ่เป็นนักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลาม และใช้ภาษามาลายูในการสื่อสาร รวมถึงผู้ปกครองโดยส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถสื่อสารภาษาไทยกลางกับนักเรียนได้ทำให้การสื่อสารไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือโรงเรียน นักเรียนโดยส่วนใหญ่จึงไม่เข้าใจไม่มั่นใจในการใช้ภาษาไทย ครูผู้สอนจึงได้ร่วมกันพูดคุย วิเคราะห์สภาพปัญหาร่วมกับครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ผ่านกระบวนการ PLC หรือชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ พบว่า ปัญหานักเรียนชั้นประถมศึกษาส่วนใหญ่คือเรื่องการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ซึ่งสาเหตุหลักอาจเป็นเพราะนักเรียนไม่สนุกในการเรียนวิชาภาษาไทย จึงทำให้ขาดการกระตือรือร้นในการเรียน ไม่สนใจที่จะเรียนเท่าที่ควร ซ้ำยังขาดการฝึกฝนจนขาดความชำนาญ และยังขาดทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน ดังนั้นเพื่อให้นักเรียนสามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ จากภาคเรียนที่ 1 ที่มีนักเรียนไม่สามารถอ่านและเขียนคำคล้องจองได้ หากปล่อยปัญหานี้ไว้ นักเรียนอาจจะอ่านและเขียนคำคล้องจองแบบผิดๆ จะเป็นอุปสรรคต่อการเรียนต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น รวมไปถึงเป็นอุปสรรคในการติดต่อสื่อสารอีกด้วย จากเหตุผลดังกล่าวทำให้ข้าพเจ้าต้องศึกษาค้นคว้า รวบรวมข้อมูล หาเทคนิควิธีการสอนและสื่อการสอนนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย เพื่อพัฒนาทักษะทั้ง 4 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และหาวิธีการสอนให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีในการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย แนวทางการแก้ปัญหา จากการศึกษาปัญหาดังกล่าวทำให้ข้าพเจ้าได้คิดหาวิธีการสอนเพื่อให้นักเรียนสนใจ มีความสุขและสนุกในการเรียนรู้ และหาวิธีการสอนแบบต่างๆ เพื่อทดลองว่าวิธีใดที่จะทำให้นักเรียนเรียนรู้ได้ดีที่สุด โดยคิดวิธีการแก้ไขในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียนได้มีความมั่นใจ เช่น ใช้เกมการจับคู่คำศัพท์ สื่อภาพบัตรคำแถบประโยค แนวทางการแก้ไขจึงจะครอบคลุมไปทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านสภาพห้องเรียน ตกแต่งห้องเรียนให้มีความสวยงาม น่าเรียน สร้างบรรยากาศการเรียนรู้จะทำให้ผู้เรียนสนใจและเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น 2. ด้านครู การแต่งกายต้องสุภาพเรียบร้อย ดูดี ทันสมัย และเหมาะสมกับการเป็นครู 3. ด้านเทคนิคการสอน ใช้เกม ใช้เพลง ใช้รูปภาพ บัตรคำ ใช้สื่อมัลติมีเดีย และนวัตกรรม PowerPoint เพื่อแก้ปัญหานักเรียนที่ไม่ค่อยจำ แก้ปัญหานักเรียนที่ไม่ค่อยอ่านหนังสือ หรือไม่ค่อยสนใจการเรียน ให้หันมาสนใจได้ ข้อดีของการเรียนภาษาไทยผ่านเกม คือช่วยลดอาการกลัวความผิดพลาด หากผิดก็เริ่มเล่นใหม่ได้ ต่างจากการเรียนในห้องเรียนที่มีความกดดันมากกว่า เพราะกลัวว่าเมื่อผิดแล้วจะโดนครูตำหนิหรือลงโทษ ทำให้ขาดความมั่นใจในการใช้ภาษาไทย 4. ด้านนักเรียน ใช้วิธีการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล และแยกนักเรียนที่มีปัญหาเก่ง อ่อน ไม่กล้าพูด ให้สลับกันไปตามกลุ่มต่างๆ ข้าพเจ้าจึงได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน ซึ่งเป็นหนึ่งในเทคนิคสำคัญในการนำมาใช้สอดแทรกไปกับเนื้อหาการเรียนการสอน เพื่อนำมาพัฒนาการเรียนการสอนโดยเริ่มจากขั้นที่ 1 สร้างความสนใจในการเรียนรู้ โดยตั้งคำถามเพื่อให้ผู้เรียนเกิดความสนใจ กระตุ้นให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นอยากจะเรียน ใช้แบบฝึกก่อนเรียน เพื่อทำให้ทราบความรู้เดิมของผู้เรียน และสุ่มผู้เรียนเล่นเกมก่อนเข้าสู่บทเรียนจากสื่อที่ครูเตรียมให้ โดยสื่อที่จะใช้เป็นสื่อ Word Wall เรื่องคำคล้องจองชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เพื่อให้นักเรียนเกิดความสนใจ อยากจะเรียนรู้ ขั้นที่ 2 การสำรวจและค้นหา แบ่งกลุ่มผู้เรียนเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนทำงานร่วมกัน การสำรวจตรวจสอบ สังเกตและฟังการโต้ตอบกันระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียน โดยการใช้สื่อเกมโดมิโนให้เวลาผู้เรียนในการอ่านคำศัพท์ ต่อคำคล้องจองของตนเองจากโดมิโนคำที่ได้ หากมีนักเรียนที่ยังไม่เข้าใจลักษณะของคำคล้องจอง ครูผู้สอนจะเข้าไปทำหน้าที่ให้คำแนะนำและสร้างความเข้าใจเพิ่มเติมให้แก่ผู้เรียน ขั้นที่ 3 การอธิบายเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง ส่งเสริมให้ผู้เรียนร่วมกันอ่านออกเสียงคำคล้องจอง และตรวจสอบความถูกต้อง จากการปฏิบัติกิจกรรมเกมโดมิโนคำคล้องจอง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถอ่านและจดจำคำศัพท์ใหม่ๆ ที่ได้จากการเล่นเกมโดมิโนและรู้หลักการต่อคำคล้องจองได้ดียิ่งขึ้นด้วย ขั้นที่ 4 การขยายความ ให้ผู้เรียนได้ร่วมกันทำงานกลุ่ม ร่วมกันคิด ร่วมกันนำเสนอคำคล้องจอง และร่วมกันต่อคำคล้องจอง ตรวจสอบความถูกต้องร่วมกัน ก่อนลงมือปฏิบัติกิจกรรมลงในชิ้นงานกลุ่มที่ได้รับมอบหมาย ขั้นที่ 5 การประเมินผล ให้สมาชิกในกลุ่มคัดเลือกตัวแทนออกมานำเสนอชิ้นงานหน้าชั้นเรียน ผู้เรียนกับครูช่วยกันสรุปความรู้ที่ได้รับจากการเรียนเรื่องคำคล้องจอง ผู้เรียนทำแบบทดสอบหลังเรียน เพื่อให้ทราบความรู้ที่ได้รับหลังจากที่เรียนไปแล้วสำหรับการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องคำคล้องจอง ผลปรากฏว่า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/2 ของโรงเรียนบ้านเกาะข้าง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้โดยรวม 16 คน คิดเป็น100%ด้านความรู้ผ่านเกณฑ์การประเมิน 16 คน คิดเป็น100%ด้านทักษะกระบวนการผ่านเกณฑ์การประเมิน 16 คน คิดเป็น100%ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านเกณฑ์การประเมิน 16 คน คิดเป็น100%สามารถสรุประดับการประเมินผู้เรียนตามเกณฑ์ในด้านความรู้ ด้านทักษะกระบวนการ และด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คะแนนเต็ม 100 คะแนน โดยแบ่งตามระดับคุณภาพได้ดังต่อไปนี้ ระดับคุณภาพดีมาก จำนวน 11 คน คิดเป็นร้อยละ 68.75 ระดับคุณภาพดี จำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ .25 ภาษาไทยนอกจากเป็นสัญลักษณ์สำคัญทางวัฒนธรรมของชาติแล้ว ยังเป็นเครื่องมือในการสื่อสารและแสวงหาความรู้ตลอดชีวิต สุดท้ายนี้ข้าพเจ้า นางสาวปุญญนุช อุตตมมุนี มีความใฝ่ฝัน อยากที่จะทำให้การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ให้นักเรียนเกิดความสุขและสนุกไปด้วยกัน ข้าพเจ้าอยากจัดชั้นเรียนเชิงบวก สร้างห้องเรียนแห่งความสุข มีสื่อการเรียนรู้ที่นักเรียนสามารถศึกษาได้ตลอดเวลาและไม่มีที่สิ้นสุด ข้าพเจ้าอยากให้การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย เป็นเรื่องที่สนุกและนักเรียนมีความสุขไปด้วยกัน ขอบคุณค่ะ